หมดอาหารก็นิพพาน ภิกขุทั้งหลาย ถ้าไม่มีราคะ ไม่มีนันทิ ไม่มีตัณหา ในอาหารคือคำข้าวก็ดี ในอาหารคือผัสสะก็ดี ในอาหารคือมโนสัญเจตนาก็ดี ในอาหารคือวิญญาณก็ดีแล้วไซ วิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้ เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในสิ่งนั้นๆ วิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้ เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใด การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปไม่มีในที่ใด ภิกขุทั้งหลายเราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีโศกไม่มีธุลีและไม่มีความคับแค้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเรือนยอดหรือศาลาเรือนยอดที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือหรือทิศใต้ก็ตาม เป็นเรือนมีหน้าต่างทางทิศตะวันออก ครั้นดวงอาทิตย์ขึ้นมาแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ส่องเข้าไปทางช่องหน้าต่างแล้วจักตั้งอยู่ที่ส่วนไหนแห่งเรือนนั้นเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์จักปรากฏที่ฝาเรือนข้างในด้านทิศตะวันตกพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายถ้าฝาเรือนทางทิศตะวันตกไม่มีเล่าแสงแห่งดวงอาทิตย์นั้นจักปรากฏอยู่ที่ไหน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจักปรากฏที่พื้นดินพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายถ้าพื้นดินไม่มีเล่าแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจักปรากฏที่ไหน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจักปรากฏในน้ำพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายถ้าน้ำไม่มีเล่าแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจักปรากฏที่ไหนอีก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏแล้วพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นแล ถ้าไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหา ในอาหารคือคำข้าวก็ดีในอาหารคือผัสสะก็ดี ในอาหารคือมโนสัญเจตนาก็ดี ในอาหารคือวิญญาณก็ดีแล้วไซ วิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในอาหารคือคำข้าวเป็นต้นนั้นๆวิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใด การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปไม่มีในที่ใด ภิกขุทั้งหลายเราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีโศกไม่มีธุลีและไม่มีความคับแค้นดังนี้